สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะในเดือนมีนาคมนี้กับดิฉันค่ะอาจารย์แพททำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะที่จะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องของการงานของท่านในเดือนมีนาคมนี้ว่าการงานของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะการงานของท่านที่เกิดในราศีมีนประจำเดือนมีนาคมนี้นะคะอาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทวีเซเลสขึ้นมานะคะสื่อให้เห็นว่าในเรื่องการงานของชาวราศีมีนเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นมีความสุขมีความอบอุ่นในการทำงานนะคะเขาเรียกได้ว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันในลักษณะของเพื่อนร่วมงานที่ดีมีเกณฑ์การติดต่อเกี่ยวพันกับเพศหญิงค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะแต่คุณต้องลดภาวะอารมณ์ลงนิดนึงอย่าใจร้อนมากเพราะในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องงานอะไรแล้วเนี่ยถ้าใจร้อนมากไปบางทีแล้วเนี่ยผลเสียมันมีมากกว่าผลดีนะคะแล้วก็ในเรื่องของการค้าการขายสินค้าอะไรที่เกี่ยวพันกับผู้หญิงแม่และเด็กดูจะสะพัดมากเป็นพิเศษนะคะอันนี้เป็นลักษณะของงานที่เกี่ยวพันกับเรื่องของธุรกิจส่วนตัวการทำร้านมินิมาร์ทหรือการทำร้านอาหารนะคะก็ถือว่าไปได้ดีไปได้สวยทีเดียวสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้นะคะหากต้องการรู้เกี่ยวกับเรื่องของการงานของท่านเพิ่มเติมนะคะสามารถรับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออกและพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ